สวัสดีครับ ผมเดกี้แม่มากำลังฟ้ากับ Kofi Alpha Mod ฉบับคลิปสั้นฮาแบบคดีเด็ดนะครับ เกมนี้มันคดีเด็ด ในความเด็ดขาดมันเด็ดจนต้องแบบว่าเป็นเกมคดีเด็ด ประมาณว่าถ้าเกมนี้แบบแนว South Park ก็คือ South Park RPG Action RPG ที่ล้อเลียนแบบเปรียมตำบอลมากนะครับแบบ เอาเป็นว่ามัน mod ได้ดีนะครับ มันแก้ได้ดี เกมก็เกรียน สไปเกรียนทุกอย่างเกรียน เดี๋ยวคุณดูความเกรียนอย่างเช่นสมมติว่าถ้าคุณเล่น Final Fantasy 7 นะครับแป๊บหนึ่งฉากเอลิสตาย ประมาณเนี้ย ฉากที่เอลิสโดนเซฟิรอสเสียบตายหยุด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 แล้วมี what's the point อะไรครับ มันมีประเด็นอะไรนะครับ ไปดูดีกว่าเกมนี้มีอารมณ์ทุกอย่างที่ Witcher มีก็คือมึงทำลายสิ่งก่อสร้างไปเดินกลับไปกลับมาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ สคริปต์ก็คือสาว ผมว่าคนนี้
What the hell happened here?
ตายนะครับเกิดอะไรขึ้น วะ
It was the orcs!
ดูดินั่นมัน
They captured Randy and injured Bubsy!
ออกพวกออกอะมันจับไอแลนดี้ไปแล้วก็ทำเบซิล
It's not looking good.
บา ซี่เกือบตายแล้ว นี่มันไม่ดีเลย
Damn orcs!
ไอพวกออกพวกนี้เหี้ยชิบหายเลยทำไม
Bubsy! Don't leave us!
บา ซี่อย่ามึงต้องมีชีวิต
You have to live!
อยู่คือกำลังจะซีบังเทงแล้ว
Think about all those times,
คิดถึงเวลาที่เราไปอยู่ด้วยกันสิ
all you've worked for!
มึง กำลังจะซีบังเทง
You can't give up now!
มึง ทำอะไรให้กูมึงอย่าบึ้งนะมึงอย่าบึ้งโทษทีทุกอย่างกูกำลังจะซีบังเทงกูกำลังจะ
Everything's going blurry. I'm
ขอโทษกูขอโทษกูกำลังจะเอาล่ะเมื่อกี้แบบบัสลี่เธอไปไหนเธอตายจากการโดนออกเรียมตำไม่ใช่ออกแบบเหมือนไทมารินอาซาจิจะทำอย่างนั้นนะครับ น่าเศร้าตัวละครตายเหมือนเอลิสที่พยายามจะปกป้องโลกจากคนชั่วร้ายอย่างเซฟิรอสนะครับ หยุดดราม่าเดี๋ยวนี้ มึงหยุดดราม่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมึงจะดูว่าความฮาเกียนของไอ้โคฟี่อันนี้มันทำยังไงเหรอครับ ได้เลยครับ เพราะมันมากับ tutorial ว่า จง save ซะ ถ้ามึงกำลังจะตาย เหมือนอารมณ์เหมือนที่เซคิโร่ตายหลายรอบ ใช่เซคิโร่ Shadows Die Twice ตายหลายรอบ ตรงที่ว่า สมมติถ้าคุณตังหายนะครับ ซื้อตังเป็น item คุ้มกว่าการพกเงินตัวเองไปนะครับ ไม่งั้นตายปุ๊บเนี่ยราคาตังลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ตังที่กูเก็บไว้นะครับ so sad ตังกว่าจะได้หาได้ครับถ้าเป็นตายอย่างเช่นล้านหนึ่งมันเหลือ500,000อะไรประมาณเนี้ย ไปชมครับ เอามึงเสือกโหลดขึ้นมาใหม่ ไอ้เหี้ย ไปโอ้โหฮามาก
Good thing I saved my game close by.
ดีจังเลยที่กู save ไว้ใกล้ๆระยะประชิดขนาดนี้โอ้ยกูเลยเป็นจะเป็นบ้านะครับเกมนี้เป็นเหี้ยเหมือน South Park เวลาเขาจะร้องแบบเหี้ยจริงๆนะครับไอ้ Action RPG Kofi Alpha Bot เอ้ย มันฮาจนแบบว่าผมคงจะต้องแบบว่า <sighs> ได้เวลาไปกินมัน คือแป้งในฐานะเป็นที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรต ดีๆที่กู save ไว้นะครับ เหมือน Sekiro Shadows Die Twice นะครับ คือตายระยะประชิดก็เกิดใหม่ตรงจุดที่เรา save ใกล้ที่สุด save ล่าสุดนั่นแหละครับ ยังคือเกมมันยังไม่เสร็จแต่มัน ฮา
Tell me about it.
อันนี้คือฮาเกียน
So,
เหี้ยๆนะครับ
where were those orcs again?
บอกมาซิว่าออกอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ขอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ
In the woods?
เกียนที่หายเลย
Close to the shelter?
นะครับ
Kofi, we're going to rescue Randy. We could use your sword. Are you in?
เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ ฮาจริงๆ
Please say you're in.